สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์เนี่ย การรับขันเนี่ยมันไม่ใช่จุดสูงสุดหรือจุดที่สำเร็จของคนมีองค์โดยตรงเลยนะ มันเป็นแค่เพียงการยอมรับสัญญาเก่าในอดีตเฉยๆ แต่ก็ยังไม่ใช่จุดที่พัฒนาตัวเองได้ หลายๆคนชอบบอกครูบาอาจารย์ชอบบอกว่า รับรับไปก่อนแล้วเดี๋ยว
จะดีเอง
องค์เทพจะพาไปนู่นนี่นั่น
อืมอืม
นะ ผมก็งงกันนะว่ามันยังไงกัน อืม
อ่าสวดมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคามพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพะทะนามาอาอุเมกาโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมาณมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม มหาราโพ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอมสีคเนสายนามหา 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 เราก็มา
ใครใครแชร์ อ๋อ อาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปแชร์เอาบารมีจอมเทพอ่ะ เราเราก็ไป กดลบออก
อืมได้
อ่าค่ะ
ก็มานั่งคุยกันนะครับนะก็ไปทั่วครับนะ แก๊งแก๊งกู้เงินไปมันทั่ว
อะไร เออนั่งนั่งดีลีทอยู่
เออนั่งดีลีทไปทั่วเลยนะ ถามว่าเพราะอะไรมันรำคาญเหลือเกินครับนะมันเยอะไปหมดนะเข้ามาทั้งในข้อความเข้ามาในแชทส่ง ส่งอะไรข้อความไปทั่วนะนั่นมันน่ารำคาญไปหมดนะ อืม ก็เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับในรายการเอ้ยไม่ใช่ดิเราก็มานั่งคุยกันนะ มีร่างทรงหลายคนน่ะ เข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าอะไรรู้ไหม
การรับขันครู คือจุดสุดยอดละความสุขเอ้ยความสำเร็จสูงสุดละของของคนมีองค์
อืม อืม
ของคนเป็นร่างทรงหรือหมอดู
จริงๆไม่ใช่นะ
คือ คือคิดว่าพอรับขันแล้วเนี่ยฉันจะสำเร็จทุกอย่างพร้อม
อืม อืม
หนังสือไม่เรียนไอความรู้โหราศาสตร์ไม่เรียน
ไม่เอา อืม
ตำรายาไทยไม่อ่านไม่ปรุงสมุนไพรไม่นวดไม่รำ
อืม
อะไรคือเราแต่คนคนที่
ไม่ อืม
ทำอาชีพช่วยเหลือคนที่มีมีองค์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ
อืม
รับขันครูน่ะถูกแล้วนะคะคือความสำเร็จขั้นต้นเท่านั้นเองจริงๆแล้วอาจารย์ทำอธิบายหน่อยค่ะ
อืมความสำเร็จขั้นต้นเนี่ยคือการรับสัญญาแต่ว่าจริงๆเอาตรงๆเลยนะ บางทีก็ไม่ได้ใส่ใจจนถึงขั้นที่แบบว่าจะมาใส่มา มา มายอมรับอะไรกันมากก็หมายถึงว่าคุณรับมาแล้วหลายๆคนนะรับผมรับมาหลายปีแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะ อืม
ต้องมีครูบาอาจารย์ใช่ไหม
นะครู คือครูบาอาจารย์เนี่ยแกไม่แนะนำนี่หมายถึงว่าแกไม่อยากให้ขึ้นมาพูดตรงๆเลย
งี้ก็ต้องเลือกอาจารย์สิ
ใช่ คือไม่อยากให้ขึ้นมาเทียบกันนะหรือไม่อยากให้ขึ้นมามีความรู้ใกล้ๆเคียงๆหรือเสมอกัน เพราะว่ามันจะทำให้ให้รายได้หรือว่าหลายๆอย่างชื่อเสียงลูกตกไป อันนี้เป็นเป็นเป็นความจริงเป็นสัจธรรมในโลกนะ ถ้าเราเก่งจริงหรือเราเป็นผู้พัฒนาตัวตนจริงเราก็สามารถจะอยู่รอดปลอดภัยได้ การรับขันครูมาบางคนเขาเคยมาหาผมนะเขาบอกว่า อาจารย์หนูว่ารับขันครูมาปีนึงแล้วแต่ทำไมหนูไม่ไม่ไม่
หมายถึงรับก็ใคร
เขาไปรับกับคนอื่นมา
อืม
แล้วเขาก็มาถามเราว่าหนูรับขันครูมาปีหนึ่งแล้วทำไมหนูไม่ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นไม่มีใครมายอมรับไม่มีใครมานับถือ ไม่มีใครมายอมกราบยอมไหว้ก็ต้องถามว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นเป็นคนที่แนะนำเราครบถ้วนไหม แนะนำให้เราเดินทางไหนทางดีหรือไม่ดีหรือยังไง ไม่ใช่แบบว่าคุณไปรับเอามาเสร็จแล้วแล้วปรากฏว่ามันหยุดมันนิ่งไปมันไม่สามารถที่จะไปพัฒนาอะไรต่อได้พัฒนาในที่นี้คือไม่สามารถที่จะไปช่วยคนได้จริงๆ คือมันเหมือนกับเราอะรับมาเป็นปัจเจกปัจเจกก็คือรู้ด้วยตัวเองแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไปช่วยอะไรใครได้เลยในที่นี้ก็หมายถึงว่า รับมาแล้วก็นิ่งไปเลย เยอะไปนะเยอะไปเพราะว่ามันมันช่วยไม่ได้เพราะมันไม่มีวิธีไม่มีเทคนิคไม่มีการฝึกฝนมันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปพัฒนายังไงต่ออันนี้เรื่องจริงนะคืออาจารย์บอกรับๆไปเถอะมันมีเยอะนะอาจารย์รับๆไปเถอะเนี่ยแต่พอรับๆไปเสร็จแล้วปรากฏว่าปัญหามันก็เกิดว่าพอรับไปเถอะเสร็จเนี่ยมันไอ้ร่างเนี่ยมันไม่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการช่วยคนเนี่ย เช่นบางคนจะโทรมาหาผมบอกว่าจะทำไงให้คนมายอมรับเขามากๆบอกว่า เขาเสกน้ำมนต์มาสามสิบปีแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมบอกว่าเอาคุณเสกน้ำมนต์มาอย่างเดียวคุณ
อ๋อ
คุณจะเอาเสกน้ำมนต์อย่างเดียวเสกน้ำมนต์ผมก็ทำได้ไม่ยากหรอกนะเอาพูดตรง
คนนั้นเขาโทรมาหาอาจารย์ท็อปนี่
ๆไร้ประโยชน์เลยคือชีวิตเนี่ยไร้
โทรมาโทรมาแล้วคุยถามว่าอะไรนะ
อืมทำไมทำไมผมผมผมต้องไปเรียนด้วยทำไมผมต้องไปฝึกฝนตัวเองด้วยก็บอกว่าไอ้ทำน้ำมนต์เนี่ยใครๆเขาก็ทำกันนะไม่ใช่ไม่ทำผมก็ทำ
ถามว่าทำไม ไม่เขาถามเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า โอ้ยเก่งจริงนะพ่อคุณแล้วก็วางหูไปเลย
อืม ก็
ตายละ
ก็คือคุณถ้า
นี่แสดงออกมาว่าไอ้ฉาชัดๆเลยเนี่ย
เออก็คือคุณคุณคุณไม่นี่นี่คุณคุณไม่ไปเรียนโหราศาสตร์คุณไม่เอาโหราศาสตร์เองคุณไม่ไปเรียนวิชาทำทำตำราอื่นเองคุณไม่เรียนวิชาทำตะกรุดคุณไม่เขียนเองคุณไม่คุณไม่อ่านยันคุณไม่อ่านองค์การคุณไม่นี่ไม่ไม่ใส่ใจเอ่ออะไรนะไม่ใส่ใจร้อยพวงมาลัยคุณไม่ใส่ใจทำใบสีก็คือคุณไม่มีวิชาของคุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่อาจารย์เขาพูดมานี่โออยากทำหมดเลยนะ
ก็อาจารย์โออาจารย์
แต่แล้วจะทำยังไงอะ
อาจารย์โอก็ฝึกฝนนี่ฝึกฝนตัวเองอะผมให้นั่งสวดทุกวันก็สวดไปเรื่อยๆ
ไม่ไม่ไอ้ที่ว่าร้อยมาลัยไอ้พวกอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดอะไรบ้างนะ
อันนั้นต้องไปเรียนกศนนอกนอกตำราเรียนไปเรื่อยๆ
แล้วมีอะไรอีกนะมี
ใบสีใบสีก็ไปเรียนอาจารย์โอก็ไปเอาใบสีกล้วยมาแล้วก็เอามานั่งนั่งแล้วก็ลองพับดูแค่นั้นเองแล้วก็เปิดตำราพับพับไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มีอะไรอีกพูดอะไรอีก
ก็มีทำพิธีมีอะไรเรื่อยไปอ่ะมัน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 ก็มันก็ไม่ยากหรอกถ้าคนเราคนนั้นอ่ะสวดอยู่เรื่อยๆสวดแล้วทำสวดแล้วทำสวดแล้วทำ
เออแล้วเขียนยันไงเขียนยัน
เขียนยันอาจารย์โอก็ต้องฝึกเองก็เขียนได้ไม่ยากอะไร
โอ้มันยาก
ไม่เห็นยากเลยอาจารย์ทำไมเขียนได้อะงงกันนะเออแล้วเขียนได้แล้วแล้วปรากฏว่ายันพวกนั้นก็ใช้ได้จริงด้วยเออก็เขียนลงลงไปอ่ะ
ไม่โอ้ไม่แน่ใจว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นมันต้องขมวดตรงไหนอะไรยังไงไง
โอ้อาจารย์โอเอ้ยมีตำราอยู่กับตัวแท้ๆนะมัน
โทรโทรพร้อมอย่าว่าโอ้ดิ
มันแกะตำราเท่านั้นเองคือคนเราอ่ะความชำนาญทุกอย่างอ่ะมันไม่มีใครหรอกจะมายัดให้ใส่มือให้สวดมนต์ก็ไม่มีใครมายัดใส่มือให้แต่สวดมนต์เป็นพลังจิตประเภทหนึ่งที่หลวงหลวงพ่อวิริยังเคยพูดไว้
อืม
การสวดมนต์นี้เป็นพลังจิตเป็นการสั่งสมไม่ใช่สั่งสมแค่ชาติเดียวแต่เป็นการข้ามภพข้ามชาตินะท่านพูดอย่างนี้แล้วคนขี้เกียจสวดมนต์ไฉนเลยจะไปศักดิ์สิทธิ์ตรงเอาพูดตรงๆเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ย
อ่ะ ใช่ รับขันมาแล้วต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จล่ะ
สวดมนต์ภาวนาค้นหาตัวเองร่ำเรียนวิชาอย่างน้อยให้มันได้สักวิชาใดวิชาหนึ่งดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ
แต่ตอนเด็กๆโอ้เคยพับกระทงนะ จากใบตองอ่ะ
อืม อืม
เขาสอนในชั้นเรียน
ถ้าบอกว่าสิ่ง
แล้วพอกลับบ้านมาวันช่วงมันจะเป็นวันวันลอยกระทงใช่ไหม
เออ
พี่ที่บ้านอ่ะ
เออ
เมื่อก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่อ่ะเขาเขาเขาทำกระทงแบบ เอาเอากล้วยมา
อืม
เขาเรียกอะไรต้นกล้วยอ่ะมาฝานอ่ะ
อืมอืม
ให้เป็นกลมๆเป็นฐานมันอ่ะ
อืมอืม
แล้วเอาใบตองอ่ะมาพับพับแล้วก็ เอามาไม้กัดอ่ะหรือไม่ก็เป็นพวกหมุดอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ เข็มอ่ะ
เออ
เข็มอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็ คือตอนนั้นน่ะมีคนบอกโอ้โหสวยยังอะทำบายสีเลยเออนั่นน่ะโอ้ก็ได้ยินตอนนั้นละบายสีเนี่ย
อืมอืม
เหมือนแบบเขาเอามาซ้อนๆกันน่ะ เข้าใจไหม
ใช่เดี๋ยวสัก
แล้วก็มีเหมือนเป็นดอกพุธ
สักพักหนึ่งจะแชร์ออกมา
ฮะ อะไรใครใครใคร
หลวงพ่อวิริยังไง
ไม่ไม่มาได้ไงเนี่ยของใครเรื่องของใคร
นี่ก็เก็บไว้ตั้งนาน ของอาจารย์ท็อปเนี่ยแหละไปได้มาไปเจอมา
อ๋อนึกว่าทำไมของโอมาได้ไงอะไรอย่างงี้
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
อิติปิโสสวากขาโตสุ
อืม
อ๋อ
แต่คนไม่ค่อยเข้าใจหรอกคนบอกว่าสวดมนต์ไปทำไม
อิติปิโสนี่ก็สวดทุกวันเลยนะ
อืมมันแล้วแต่สวดมากสวดน้อยทุกคนได้หมดแต่ทุกคนจะได้อะไรมาสุดท้ายทุกคนคือต้องพร่ำสวด คนทุกคนน่ะที่จะทำพิธีกรรมได้คือต้องพร่ำสวดจนเก่งจนพร่ำสวดจนขึ้นหัวพร่ำสวดจนเพียรภาวนาพร่ำสวดอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดพวกนักพร่ำสวดพวกนี้จะมีประคำติดตัวกันทุกคนที่ผมเจอมานะ ตั้งแต่เด็กจนโตผมเจอพวกนี้พร่ำสวดเนี่ยผมเจอถามว่าเจอน้อยไหมเจอน้อยเจอไม่มากนะถามว่าทำไมสมัย
เจอตัวเองนะในกระจกนะฮะ <laughs> อาจารย์ท็อปนี่สวดเยอะมากเลยวันวันหนึ่งอะ
อืม เพราะว่า เพราะว่าเรื่องของเรื่องอะตอนเด็กๆอะผมสงสัย ว่าประคำเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงทำไมมีถึงมีฤาษีถือประคำนะ ทุกคนก็มานั่งคิดๆแล้วนะว่า อ๋อประคำเนี่ยมันเป็นการนับจังหวะ เป็นการรู้รอบเป็นการบอกบอกไอ้นี่บอกจำนวนที่สวดไปนะแล้วเป็นการนับรอบด้วยว่านับสามสิบจบเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยนะต่อคาถาบทหนึ่งผมก็เลยเข้าใจตอนหลังว่าอ๋อมันเป็นการรวบรวมพลังจิตเข้าสู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนผมว่าเถียงผมบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องเรียนให้เยอะเรียนให้เยอะก็ใช่ถูกต้องเรียนเยอะใช่แต่แน่นอนว่าคนนั้นจะต้องมีฐานพลังจิตมาก่อนฐานพลังจิตคือพร่ำสวดมาตลอดอันนี้เรื่องจริงครับถามว่ามีร่างทรงหลายๆคนนะบอกอยู่มาสามสิบปีแล้วทำไมไม่มีใครมานับถืออะไรฉันเลยก็บอกว่าคุณทำอะไรบ้างอะส่วนใหญ่ก็มามามาเสร็จแล้วเรามาเอามาอะไรมามาแล้วก็เถียงเถียงแล้วก็ไป
คือวันนั้นน่ะเขาเขาโทรมาเพื่อที่อ่าอย่างแรกคือถามว่าทำยังไงจะได้มีลูกศิษย์เข้าสำนักเยอะๆ
อืม
พออาจารย์ท็อปบอกเขาไปเหมือนกับว่าเขาก็เข้าใจว่าอาจารย์ท็อปไปคุยโม้เขาแต่จริงๆแล้วอาจารย์ท็อปมาแนะนำแนะนำว่าทำแบบนี้สิผมทำแบบนี้นะลูกศิษย์ผมก็เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะเขาบอกว่า อะไรนะ
ก็ต้องไปเรียนเรียน
ต้องไปเรียน
อืม
ต้องดูดวง
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ต้องทำพิธีกรรมด้วย
ใช่ต้องฝึกฝนแต่เขาเขาเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนมามาพูดกับผมก็ทำนองว่าในใจลึกๆเนี่ยคนที่ทำได้กับคนที่ทำไม่ได้ไม่เหมือนกันเพราะคนที่ทำไม่ได้จะไม่ทำแต่คนที่ทำอาจจะทำคนที่ทำได้เนี่ย
ต้องฝึกฝนสวดมนต์เยอะๆค่ะ
จะทำเองโดยอัตโนมัติก็คือว่าผม
ค่ะ
ถามในความรู้สึกว่า มีมีคนถามผมว่า
อืม
มีคนถามผมนะ ว่าอาจารย์อาจารย์ทำยังไงถึงจะสื่อกับวิญญาณผมบอกไปสวดมนต์เนี่ยเขาก็บอกอ๋อแค่สวดมนต์เนี่ยนะบอกงี้เขาคิดแค่นั้นกันจริงๆนะคือคิดว่าสวดมนต์เนี่ยมันง่ายมันง่ายมากๆมันง่าย
ไม่วันละกี่จบล่ะ
เป็นร้อยนะ
ใช่
เออนะ
ต้องเป็นร้อยขึ้นนะคนจะสวดเออเขาเรียกอะไรคนจะสื่อกับวิญญาณหรือเทพหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออต้องสวดทุกวัน
แต่ว่า คือเขาต้องมีสมาธิในการสวดด้วยหรือไม่ก็นั่งกรรมฐานก็ได้เอาแบบไม่หลับอ่ะ
คือสวด สวดจนพุทธานุสติขึ้นลูกตาคุณต้องเข้าใจคำหนึ่งนะ พุทธานุสติกรรมฐานหมายถึงว่าขณะที่คุณสวดอารมณ์คุณกำลังสบายเนี่ยคุณเห็นอะไรในบทสวดนั้นคุณเห็นเป็นภาพขึ้นมาเป็นพระพระอะไรก็สุดแล้วแต่มันจะเป็นวิธีวิธีหนึ่งที่จะทำให้ตัวคุณมีพลังจิตขึ้นเองแต่คุณไม่ไม่ใส่ใจกันเนี่ยบางคนเขาเขาเขาโทรมาถามผมบอกทำไมหนูไม่สามารถสื่อกับองค์เทพได้ก็บอกว่าจะไปสื่อได้ยังไงก็ในเมื่อว่าได้ได้แต่ทำงาน
ก็ถามสวดมนต์หรือเปล่า
เออสวดมนต์บ้างก็บอกไม่ได้สวด
นั่งสมาธิไหม
ก็ไม่ได้นั่งอีก
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้อะไรแล้วแล้วมาถามผมอ่ะ
แล้ว แล้วถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิจะมีเหรออาจารย์ท็อป
มี มีสมบัติอ่ะมี
อืม
ผมบอกเลยนะ
อาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปกล้ายืนยันนะคะว่าการสวดมนต์เยอะและการนั่งสมาธิเป็นประจำทำทุกวันไปเรื่อยๆจะมีแน่นอนมีอะไรมีอะไรนะ
อะไร สิ ยังยังหลวงตามาเขาเขานั่งสวดมนต์บอกว่าถ้าเองอยากได้ความรู้พิเศษนี่นะ
อืม
สวดไปเลยสวดไปเลยสี่ปี
ความรู้พิเศษคือ
คือรู้สื่อพลังจิตสื่ออะไรสื่อได้ความรู้พิเศษยังไงก็ต้องมีแกพูดอย่างนี้เลยยังไงก็ต้องมีอย่างน้อยอ่ะสี่ปีกับอีกสี่เดือนท่านพูดไว้เลยนะสวดไปเรื่อยๆวันหนึ่งร้อยแปดจบหัดสวดไปเรื่อยๆไม่ไม่ร้อยแปดจบอะสวดไปเรื่อยๆว่างเมื่อไหร่สวดว่างเมื่อไหร่สวดว่างเมื่อไหร่สวดเพราะเมื่อก่อนนู้นน่ะหลวงตามาเล่าให้ฟังสมัยท่านเป็นมนุษย์ธรรมดาเอ้เป็นเป็นเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านอยู่นะพอถึงเวลาท่านกลับมาจากธนาคารท่านเล่าให้ฟังเย็นวันศุกร์อ่ะท่านท่านไปเตรียมอาหารเตรียมอะไรกินจนถึงวันอาทิตย์เลยนะแล้วท่านก็ปิดห้องท่านก็นั่งสวดอยู่อย่างนั้นสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเช้าวันจันทร์ไปทำงานนะท่านจะสวดอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ไปอยู่กับหลวงหลวงปู่หลวงหลวงหลวงตามาไอ้หลวงหลวงปู่ดูหลวงตามาก็จะไปอยู่กับหลวงปู่ดูอยู่เขาบอกว่าเวียนไปเวียนมาระหว่างวัดกับบ้านบ้านกับวัดเนี่ยประมาณสิบปี จนสุดท้ายอ่ะท่านมั่นใจ ท่านมั่นใจเพราะว่ารถล้มแล้วท่านห้อยพระพระมหาจักรพรรดิอยู่ท่านก็เลยสวดมหาจักรพรรดิตลอดไป
งั้นงั้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์นะอันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวโพสต์
คนคนส่วนมากอ่ะไม่ค่อยเข้าใจคนส่วนมากบอกว่าอ๋อแค่สวดมนต์ใช่ถูกต้องผมยอมรับนะวิธีสวดมนต์เนี่ย
ของอาจารย์ท็อปเนี่ยชัวร์จริง
<coughs> คือ
การการสวดมนต์ทำให้อาจารย์ท็อปเป็นแบบนี้ได้
อืม
อาจารย์ท็อปสวดตั้งแต่อายุสิบสามถึงอายุสี่สิบ
อืม
ทุกวันไม่เคยหยุด
อืม
อ่ะลองคิดดูแล้วกันว่า อาจารย์ท็อป
มันไปของมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไปของมันเองจิตจิตมันเคลื่อนไปเองจิตเคลื่อนนี่หมายถึงว่าเวลาเรามันเหมือนกับการสวดมนต์เหมือนกับเราเข้าฌานฌานคือชินเมื่อชินเสร็จแล้วเนี่ยจิตมันจะดิ่งเร็วพอดิ่งเร็วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะเห็นอะไรเห็นภาพปรากฏขึ้นมามันจะขึ้นของมันเองมันจะมาของมันเองทุกอย่าง มันจะตรงเป๊ะกับที่อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงเขาต้องการถามเราแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เอากันเพราะว่าปัญหาคือว่าขี้เกียจนะคำว่าขี้เกียจเนี่ยมันทำให้คนนั้นอ่ะเขาเรียกว่าขาดโอกาสขาดโอกาสหมายถึงว่าขาดโอกาสที่จะรู้เห็นเรื่องของการอนาคตขาดโอกาสที่จะสื่อสารกับโลกหลังความตายขาดโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดเพราะหลวงปู่ดูเคยบอกว่า เองเองหยุดวันหนึ่งเองเองไม่ได้สวดมนต์เนี่ยเองเสียหายหลายแสนนะนะบอกงี้ไม่ใช่หลายแสนนะหลายล้านเลยนะบอกงี้ทำไมเสียหายเพราะว่าการสร้างบารมีเนี่ยเรามีเวลาแค่จำกัด เขาบอกว่ามนุษย์เราอยู่ได้เพียงไม่เกิน สามหมื่น วันท่านยมบาลก็ต้องมารับไปตามเพลงเลยนะ สุดท้ายเราก็ต้องตายแน่นอนแต่ตายเนี่ยถ้าเราเป็นนักสวดมนต์เนี่ย รับรองได้ว่าไม่มีทางลงนรกแน่นอนปิดประตูอบายภูมิลงทันทีแต่ถ้าเราไม่ใช่นักสวดมนต์อะเราปิดประตูอบายภูมิไม่ได้เอาพูดตรงๆนะเพราะการสวดมนต์เนี่ยเป็นการปิดประตูอบายภูมิชั้นต้นเลยนะอ่ะเอาละ การรับขันมาเนี่ยผมบอกเลยนะรับขันมาเนี่ยก็ไม่ใช่จุดสำเร็จซะทีเดียวจุดสำเร็จที่สุดก็คือคุณต้องพัฒนาตัวเองต้องไปเรียนรู้ <coughs> ไม่ว่าจะไปดูดวงนะทำน้ำมนต์อะไรเงี้ยผมเรียนรู้มาเยอะนะบางคนมาถึงเนี่ยก็มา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 เหมือนกับมาลองดีกับผมผมเข้าใจทุกอย่างอะนะเพราะบางคนเขาก็อยากจะเก่งแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่เก่งจริงถ้าเก่งจริงเขาก็คงมีชื่อไปแล้วเอาพูดตรงๆแต่ผมไม่ได้พูดว่าใครเก่งหรือไม่เก่งพูดว่าทำอ่ะคนทำอ่ะมันก็ทำไปเลยไม่ต้องพูดหรอกทำไปเลยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็เป็นเองนะอ่ะ <coughs> ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรานะตามนี้ครับไปแล้วนะครับนะสำหรับรายการในรอบนี้
ค่ะใคร ใครอยากดูดวงนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ อืม